สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 19 เมษายน 2567 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอินี่ก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย รอบเช้า 9:30 หลุดนะครับขออภัยด้วยนะครับ มันออก 88189 นะครับ เลขสูงทั้งหมดเลย ไปเข้าชุดวินนะ789 นะครับ789 ไปเข้าชุดวินนะ ครับ ก็คงจะไม่มีใครเอาชุดวินไปใช้มากหรอกประมาณนี้นอกจากขาประจำอะไรนี้นะครับก็สู้ๆกันนะครับใครถ้าเกิดใครเหนื่อยก็ให้พักนะหมายถึงว่าทุนน้อยอะไรเงี้ยก็ให้พักผ่อนก่อนนะครับประมาณนี้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเราก็มาชมรอบบ่ายกันว่ามีอะไรมั่งนะครับรอบบ่ายนะครับรอบบ่าย เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันที่ 19 เมษายน 2567 นะครับวันนี้คือบ่าย678 นะครับเน้นที่ 7 กับ 8 รอง 6 นะถ้า 6 มาก็ 60 616 รอง 63 นะครับถ้า 7 มาก็ 07 08 17 18 27 28 37 38 ไปกลับด้วยนะครับเอา ใหม่ 37 38 นะครับ อันนี้ เอาขึ้นยังไง ดูไม่เป็น เอาขึ้นยังไง มันจะขึ้นเองเหรอ โอเคเอาตัวรอดได้อยู่ ครับตามนี้นะครับ มาชมกันคราวนี้ รอบบ่ายนะครับนี่คือบ่ายออกบ่ายโมงตรงนะเด่น6 7 8นะครับขอเน้นที่7กับ8นะลองคือ6นะครับเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับ ขอฟันที่7แล้วกันนะครับรอบนี้นะ ตามนี้นะครับ8 8ก็อาจจะมาอีกก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับระวังนะชุดวินมันก็มานะรอบที่แล้วเนี่ย0 1 2 3นะครับไปวินกับ6 7 8นะ ประมาณนี้นะครับสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่7เลยแหละ ลอง8นะครับ กับ6นะ เรียบร้อยแล้วรอบบ่ายขอให้เฮงๆเด้งๆมานะครับใครเหนื่อยก็ให้พักก่อนนะใครไม่เหนื่อยก็ไปต่อได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ โชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่วันจันทร์นู่นนะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องเอาให้ได้รอบนี้ วันจันทร์พบกันใหม่วันจันทร์ที่ 22 ครับตามนี้นะครับจดเอานะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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  เด้ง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 บนล่างบนล่างครับสาธุสาธุสาธุ ครับ